ตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็ตัดไพ่หนึ่งกอง แล้วก็รวมไพ่อะไรขึ้นก่อนก็ได้รวมทั้งหมดดูซิ เป็นยังไงนะลายมือก็ดีมาก นะตอนนี้จะดูไพ่เอามือออกนิดนึงนะครับเลือกให้10ใบ ซ้ายหรือขวาได้เลย10ใบ ดูซิ ลายมือนี้จำได้เลยลายมือเศรษฐี ใจใหญ่ใจกว้างแกร่งเดี๋ยวถ่ายลายมืออีกทีหนึ่ง
7 8 9 10
เดี๋ยวขอดูลายมืออีกทีหนึ่งทั้งสองฝ่ามือดูซิลายมือนี่เส้นหูจำได้เลยเส้นวาสนาสวยมากเลยเกิดเนินพระจันทร์เลยนะแล้วก็เส้นอาทิตย์ตั้งตรงเส้นกิตยศทั้งสองฝ่ามือนะครับลายมือบ่งบอกว่าใจดีใจบุญขี้สงสารคนหาเงินเก่งมีความหนักแน่นมีความเข้มแข็งอยู่ในตัวเองเส้นชีวิตสมองห่างกันนะครับก็เรียกว่าเป็นคนเข้มแข็งแต่เส้นวาสนาเนี่ยทรัพย์การเงินการทองนะดวงดีมีสิ่งต่างๆที่ดีเส้นอาทิตย์2เส้นคู่เลยโอ้โหนะครับเส้นอาทิตย์นี่คือใต้นิ้วนาง2เส้นคู่เขาเรียกว่าเกียรติยศชื่อเสียงหรือการทำงานหลายๆอย่างได้ดียิ่งอายุมากยิ่งดีปัจจุบันเจ๊อ้ออายุเท่าไหร่ครับ
49ค่ะ
49เจ๊อ้อนี่น้องผมปีหนึ่งนะครับผม50ผมเกิด16เนาะเจ๊อ้อ 17เนาะมาดูนะครับเจ๊อ้อได้ไพ่อะไรใบแรกขึ้นมา5ถ้วยนี่คือแปลความหมายว่าตอนเด็กๆก็คือลำบากต่อสู้แต่เป็นคนขี้สงสารคนเห็นไหมไพ่กังวลใจใบที่2นะครับได้ไพ่4ถ้วยเจ๊อ้อนี่ก็เจ้าระเบียบขี้บ่นเหมือนกันนะครับใบที่3นะครับได้ไพ่เจ้าชายถ้วย
หนูเกิด 16
Sixth Sense รางสังหรณ์คาดเดาเหตุการณ์ได้แม่นยำนะใจบุญเป็นที่ปรึกษาให้คนคนนู้นคนนี้ Sixth Sense เนี่ยแปลความหมายถึงว่าสัมผัสนะครับช่างคิดช่างอะไรนะครับใบที่4นะ1ดาบเข้มแข็งแกร่งอุตสาหะวิริยะนะครับใบที่5ได้ไพ่เจ้าชายเหรียญเจ้าชายเหรียญก็คือพึ่งพาอาศัยบริวารลูกน้องได้นะครับใบที่6ได้ไพ่5ไม้เท้าโอ้โหทำงานตั้งแต่เด็กนะสู้ชีวิตหน้าตาเจ๊อ้อจะเหมือนคุณพ่อนะครับหน้าตาคล้ายคุณพ่อหมดเลยทุกสิ่งทุกอย่างนะ
ค่ะ
ใบที่7นะครับได้ไพ่ The Moon ตื่นเช้ามืดนอนดึกนะครับคือ The Moon เนี่ยมันก็คือกลางคืนนั่นเอง
ใช่ใช่
นะใบที่8ได้ไพ่นะครับ6ดาบทะเลเจ๊อ้อนี่ถูกกับทะเลเห็นไหมนะครับขายปูขายอะไรต่างๆอาหารอยู่ตรงอ่างศิลากรมประมงพื้นบ้านอ่างศิลาร้านเจ๊อ้อนี่6ดาบถูกโฉลกใบที่9ได้ไพ่ นะครับอัศวินดาบสู้ลุยทุกอย่างเข้มแข็งแกร่งหนักแน่นบทสรุปได้ไพ่ ราชินีพระจันทร์ The High Priestess แปลความหมายว่าเจ๊อ้อเป็นคนช่างคิดสร้างสรรค์ creative design มีความจิตใต้สำนึกความรู้สึกออกแบบชีวิต เรียกว่าเป็นคนดำเนินชีวิตจากความรู้สึกลางสังหรณ์ของตัวเองทั้งสิ้นนะก็ปัจจุบันเนี่ยนะครับจะ 49 จะอยู่นี่ 47 48 49 อยู่ The Moon The Moon ก็แปลความหมายถึงการคิดการทำอะไรต่างๆที่มีลางสังหรณ์เป็นที่พึ่งของคนทุกข์คนลำบากเพราะฉะนั้นเจ๊อ้อเนี่ยจะเป็นคนที่ช่วยเหลือทุกคนนะเป็นคนอ่อนไหวช่วยใจดีขี้สงสารคนนะเดี๋ยวเราจะดูว่าเจ๊อ้อวันข้างหน้าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวจะดูผมจะนะครับ
ค่ะ
เลือกตอนนี้ผมรู้นิสัยละเจ๊อ้อเป็นยังไงผมจะให้เจ๊อ้อดูปัจจุบันรอบเมื่อกี้ก็เรียกพื้นฐานดวงชะตาผ่านมาเป็นยังไงนิสัยเจ๊อ้อเป็นยังไงมาดูปัจจุบันนะครับว่าวัย 49 เนี่ยขณะเนี้ยตอนเนี้ยเป็นยังไงรู้สึกยังไงอ่ะเลือกให้ผมอีก10ใบครับเจ๊อ้อ เลือกให้ผม10อ่ะ ดูนะ10ใบ ปัจจุบันรวยไหมเดี๋ยวไพ่ก็จะขึ้นมาใบแรกก็บอกละ นะครับ มาดูนะไพ่จะขึ้นมาบอกว่านะครับชะตาชีวิตใบแรกขึ้นมาปัจจุบัน10ถ้วยนะ10ถ้วยคือบริวารเยอะคนของประชาชนเห็นไหม10ถ้วยผู้คนกลุ่มคนเสมอต้นเสมอปลายนิสัยใจคอใบแรกรอบเมื่อกี้ก็เป็นถ้วยรอบนี้ไพ่10ถ้วย10ถ้วยมันเป็นไพ่คนผู้คนนะครับใบที่2 9ดาบกังวลใจ
ใช่ค่ะ
กังวลใจในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะใบที่3ได้ไพ่ เจ้าชายถ้วยยังได้ไพ่เหมือนเดิม Sixth Sense รางสังหรณ์จิตใต้สำนึกความรู้สึกที่มักจะรับรู้อะไรต่างๆล่วงหน้า
ใช่ค่ะ
นะ ใบที่4ได้ไพ่5ไม้เท้าห่วงงานกังวลเรื่องของการงานกังวลเรื่องของบริวารลูกน้องนะครับใบที่5ได้ไพ่ราชินีพระจันทร์ The High Priestess เป็นไพ่จินตนาการก็ยังเหมือนเดิมนะ Sixth Sense รางสังหรณ์จินตนาการมีมากใบที่6ได้ไพ่1ดาบก็จะได้ไพ่เดิมๆเหมือนเดิมๆก็คือฉันจะต้องผ่านไปให้ได้ฉันจะต้องฝ่าฟันไปให้ได้ใบที่7ได้ไพ่ราชาถ้วยใจดีขี้สงสารคนนะบริวารทุกสิ่งทุกอย่างใบที่8ได้ไพ่นะครับคิงไม้เท้าขยันนะต่อให้สุขสบายยังไงก็แล้วแต่ก็เหมือนเดิมชีวิตตื่นเช้ามืดนอนดึกเหมือนเดิมทุกทุกอย่างนะใบที่9ได้ไพ่นะครับ2เหรียญหมุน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 การเงินบทสรุปได้ไพ่2ดาบกังวลในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะ
ถึงแล้วค่ะ
ถึงแล้ว
ถึงแล้ว
คือถึงแล้วคือ
ลูกสาวอ่ะเป็นคนที่ว่าเก๋เก๋มากค่ะ
ครับ ครับผม
แล้วก็ เล่นยาเงี้ยค่ะ
ครับผมนะจะดูลูกสาวโดยตรงแล้วกันนะเพราะตอนเนี้ยส่วนใหญ่ดวงของเจ๊อ้อเนี่ยไม่มีอะไรมากเพราะว่าเป็นถ้วยนะครับพวกถ้วยเนี่ยจะแปลความหมายถึงคำว่าห่วงใยกังวลในสิ่งที่
ใช่
เรารักนะครับเดี๋ยวผมจะดูเรื่องลูกสาวปัจจุบันลูกสาวอายุเท่าไหร่ครับ
เขาเกิด หนูก็จำไม่ได้นะอายุประมาณ32ค่ะเขาเกิดปีวอกอ่ะ
32คร่าวๆ32นะเดี๋ยวผมจะดูว่าปัญหาเป็นยังไงหรือไงไพ่จะขึ้นมาบอกผมแก้ไขยังไง10ใบเลือกให้ผม10ใบครับเรื่องลูกสาวนะ
ค่ะ
ดวงนี้จริงๆเนี่ยมันรู้อยู่ดีอะ คำว่าดวงถ้วยเนี่ยมันยอมลูกอยู่วันอังคารมาแหละนะรักถึงจะคิดถึงจะอ่อนไหวไงถ้วยก็คือยอมแต่ทีนี้เราจะดูลูกว่าลูกเนี่ยคิดยังไงเป็นยังไงนะ
เป็นค่ะ
10ใบมาดูนะครับอันนี้คือเรื่องของลูกสาวทั้งนั้นเลย
ตอนนี้เขาเก้มาก
ใบแรก อ่ะมาดูเดี๋ยวไพ่ก็จะขึ้นบอก10ถ้วยห่วงใยลูกสาวนี่ก็คนของประชาชนเนาะนะเพื่อนฝูงสิ่งต่างๆรักนะใบที่2นะ5ไม้เท้าเรากับลูกทะเลาะกันตลอดใบที่3ได้ไพ่9ดาบนะก็ขึ้นมากุ้มทุกข์นะครับลูกอ่อนไหวมากลูกเซนซิทีฟมากๆนะครับใบที่4ได้ไพ่1ดาบโอ้โหเจ๊อ้อจะได้ไพ่เดิมๆผมก็สลับแล้วนะจะได้ไพ่เดิมๆนะใบที่5ได้ไพ่ Tower ตึกถล่มนะไพ่ก็ฟ้องอยู่แล้วว่าลูกเนี่ยเป็นคนอ่อนไหว sensitive ขี้น้อยใจคิดเล็กคิดน้อยนะใบต่อมาได้ไพ่ใบที่6สี่ไม้เท้าเขาก็ต้องการนะครับคำชมนะเขาต้องการคำชมใบที่7 5ถ้วยดูสิคิดมากอ่อนไหวกังวลนะใบที่8 4ถ้วยว้าวุ่นสับสน sensitive ใบที่9ได้ไพ่เจ้าชายเหรียญเขาก็อยากที่จะดีอะไรนะเขาก็คือคิดภายในใจแต่ปัญหาของเขามันเป็นอ่อนไหวบทสรุปนะ9เหรียญมีฐานการเงินขึ้นดีเพราะฉะนั้นดวงเนี้ยเขาก็เป็นคนที่ เรียกว่าฐานการเงินดีความรู้สึกสิ่งต่างที่มีความสุขเขาจะเป็นคนที่ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าเขาจะคิดอย่างเดียวว่าเดี๋ยวแม่ก็ให้
ใช่อาจารย์แล้วตอนนี้หนูแจ้งตำรวจจับไปแล้ว
นะ เนี่ย Tower นะแจ้งยังไงแล้วแต่สุดท้ายเดี๋ยวก็ถอนแจ้งความอยู่ดีแหละ
หนูไม่ถอนนะคะหนูเอาให้เขาเข้าคุกไปแล้ว
ก็คือสักพักหนึ่งเพราะตอนนี้ Tower 5ไม้เท้า9ดาบเนี่ยมันก็คือคุกตารางไพ่มันก็ขึ้นมาจริงๆ5ถ้วยนะครับเดี๋ยวเราเองใช้เวลาสักพักหนึ่งก็คือถ้ามีการติดปัญหาหรืออะไรแล้วแต่เนี่ยเขาก็จะมี4ถ้วย5ถ้วยตอนนี้คือมิถุนากรกฎาสิงหาเราในใจขึ้นน่ะเราก็รักเขาแหละอยากจะให้เขา
ใช่ เป็นคนดี
ได้ดีเนี่ยเจ้าชายเหรียญนะ
ค่ะ
แต่ต้องค่อยๆนะเพราะเขาอ่อนไหว เขา sensitive หมดเลยเขาคิดเล็กคิดน้อยแล้วเขาก็น้อยใจเรานะเขาน้อยใจเรา
เขา เล่นยาพอเล่นยาปุ๊บหนูก็แจ้งตำรวจจับ
ครับ ครับผม
แล้วหนูเนี่ยไปอยู่ได้2 วันแล้วค่ะ
นี่ไพ่มันก็ขึ้นมาแล้วเนี่ย Tower 9ดาบเห็นไหมไพ่มันก็ขึ้นมา4ถ้วย5ถ้วยเดี๋ยวเจ้าชายเหรียญเนี่ยนะครับมันก็ขึ้นมาว่าการเวลาเราก็จะต้องไปถอนแจ้งความแต่เพียงแต่ตอนนี้มันก็คือเราพยายามที่จะ คิดว่าเขาจะคิดได้
เออใช่ค่ะอาจารย์หนู
นะคิดว่าเขาจะคิดได้นะก็
ได้
ให้เวลาแล้วกันเขาก็เป็นเจ้าชายเหรียญผมดูเจ้าชายเหรียญนะใบนี้มันเป็นไพ่ดี ไพ่เจ้าชายเหรียญก็คือการเวลาเนี่ยใบนี้เป็นไพ่คิดได้โดยการเวลานะเพราะตอนนี้เขา4ถ้วย5ถ้วย Tower 5ไม้เท้า9ดาบก็คือไพ่พวกคุกตารางอะไรมันก็ขึ้นมาแต่เดี๋ยวสักพักหนึ่งใช้เวลานะค่อยๆค่อยๆพูดให้เขาเข้าใจแล้วกันเพราะว่าดวงเนี้ย มันจะดีหรือจะร้ายเนี่ยอยู่ที่คำพูด นะ
หนูไม่รู้จะพูดไงแล้วอาจารย์หนูบอกตรงเลยนะหนูพูดแบบ
อืม อืม
พูดยังไงก็พูดไม่ฟังหนูก็เลยเอาตำรวจจับเลย
อ่ะ
มึงเล่นแต่ยามึงเล่นยากูก็รอซะเลย
อ่ะ อ่ะ เขาอ่อนไหวเขาเป็นถ้วยพวกถ้วยนี่อ่อนไหวแต่ก็ต้องเข้าใจนะว่า มันคือ อีกมุมอีกด้านของเรา เขาก็คือมาจากเรานั่นแหละเขาก็อ่อนไหวนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวการเวลาได้ดีแล้วกันเพราะผมเห็นเจ้าชายเหรียญผมดูจากไพ่เนี่ยคือช่วงนี้มันคือมรสุมนะเนี่ย Tower 5ถ้วย5ไม้เท้า4ถ้วย9ดาบนะครับมันก็คือการเวลาอีกสักพักหนึ่งนะ
หนูก็กะว่าเขาไปอยู่ข้างในเขาจะเลิกได้
ถูกต้องนะก็ว่ากันไปอ่ะผมจะดูอนาคตสิ่งที่ ต่อไปนี้
ของหนู
ยังไม่เกิดขึ้นนับจากวันนี้ไป10ใบอะไรจะเกิดขึ้นกับตัวเราในวันข้างหน้านะครับนับจากวันนี้ที่เราดูกันเนี่ยเป็นวันที่นะครับ10นะครับ
ค่ะ
10 11นะมิถุนายน 2566นะครับ
ค่ะ
เลือกให้ผม10ใบ11ก็คือนับจากวันนี้ขึ้นไปขอให้ได้ไพ่ดีแล้วกันไพ่ส่วนใหญ่จะซ้ำไปซ้ำมาความรู้สึกความอ่อนไหวความกังวลใจสิ่งต่างๆที่คิดเล็กคิดน้อยนะ
อืม อืม
แล้วก็มี sixth sense ลางสังหรณ์มันก็ยิ่งส่วนใหญ่ก็จะวังวนอยู่กับครอบครัวนี่แหละนะ ขอให้ได้ไพ่ต่อไปนี้คือดีมากๆแล้วกัน
เก้า ค่ะอาจารย์
มาดูนะครับอนาคต ก็คือนับจากวันนี้ไปไพ่ใบแรกขึ้นมานะครับเจอ้อเป็นไง The Fool อ่ะเป็นไพ่ดี The Fool คือความสบายใจการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆใบที่2 The World อ่ะมีโชคมีลาภดวงดีใบที่3 Hangman เสียสละนะครับใบที่4ได้ไพ่ 7ไม้เท้ามุ่งมั่นขยันใบที่5นะครับ Magician นะครับก็เป็นไพ่ Sixth Sense ลางสังหรณ์นะครับใบที่6นะครับ Tower ซ่อมแซมนะจะมีเรื่องของการซ่อมแซมบ้านที่อยู่อาศัยในอนาคตอันใกล้นี้นะครับใบที่7นะครับได้ไพ่ Judgment คำพิพากษานะอ่ะก็7ดาบอ่ะขอโทษ Tower Hangman Judgment สิ่งร้ายๆจะออกไปนะครับก็คือแปลความหมายลูกจะคิดได้ในวันข้างหน้านะใบที่8ได้ไพ่10เหรียญโอเค ร่ำรวยเศรษฐีนะการเงินการทองใบที่9 Chariot เปลี่ยนรถใหม่นะใบที่10โอ้โห9เหรียญเจ๊อ้อรวยรวยรวยนะก็ได้ไพ่ดีตรงที่ว่าลูกจะคิดเป็นนะก็ดีใจด้วยนะ Magician กับ Judgment นะก็ลูกจะคิดเป็นค่อยๆใช้เวลาเขาอ่อนไหวคนเราเนี่ยมีการผิดพลาดได้ แต่เราก็ต้องใช้เวลาตอนนี้ก็ถือว่าเขาอยู่ในจุดสำคัญละ Judgment Hangman Tower คือคิดเป็นเจ๊อ้อเนี่ยไม่มีอะไรก็ประสบความสำเร็จได้ไพ่ชุดใหญ่ทั้ง7ใบนะไม่ธรรมดานะ The Fool Magician Hangman Tower นะครับแล้วก็ Judgment นะแล้วก็ Chariot นะถือว่าเยี่ยมเลยก็ปีนี้จะได้ที่ดินเพิ่มนะ10เหรียญ9เหรียญที่ดินเพิ่มอยู่ในช่วงของปลายปีพฤศจิกาธันวาก็คือเหมือนเราอยากได้ที่ข้างเคียงข้างบ้านหรืออะไรตรงเนี้ยนะ
อาจารย์หนูอยากได้สมบัติเก่าคืนสมัยก่อนนะหนูเป็นคนที่เก๊เก๊มากและหนูอ่ะขายสมบัติพ่อหนูกิน
อืมอืม อืมอืม
ณเวลาเนี้ยหนูอยากซื้อสมบัติพ่อหนูกินแต่ตังค์หนูว่ามันมีไม่ถึงที่จะขาย
ไม่ต้องกังวลใจอะไรทั้งสิ้นอาจารย์มงคลทายว่าจะได้คืนทุกสิ่งทุกอย่างที่เราขายไปแล้วเราก็จะได้ลูกดีกลับมาด้วยนะมันเป็นเรื่องของวิถีชีวิตที่หมดวิบากกรรม
ค่ะ
Judgment Hangman Tower คือสิ้นสุดวันนี้อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมก็มาดูให้นะก็เป็นดวงไม่ธรรมดามีความว้าวุ่นได้คนเราเนี่ยมีความว้าวุ่นในจิตใจการดูหมอเป็นไกด์ชีวิตความรู้สึกให้คลายทุกข์คลายกังวลเพราะว่าบางทีมันมองไม่เห็นข้างหน้ามันเกิดความกลัวมันเกิดความสับสนอาจารย์มาบอกแล้วว่าจะได้คืนทุกสิ่งทุกอย่างทรัพย์สมบัติสิ่งที่เราเคยผิดพลาดสิ่งต่างๆเรากำลังปรับปรุงเปลี่ยนแปลงและก็ที่สำคัญลูกก็จะดีด้วยกลับคืนมานะก็ใช้สติสิ่งต่างนะเจ๊อ้อพนมมือนะเดี๋ยวผมท่องคาถาให้นะเมตตาโมกรุณาพุทธปานีทายินดียะเอ็นดูสัมปสิทธิปิยังมะมะคะเตสิคะเตสิกิงกรณาคะเตสิอาหังปิตังชนมิชนมิ นะเมตตาเป็นคาถาให้คนรักคนเมตตาตัวเราตัวเรารักและเมตตาผู้อื่นการเงินการงานต่อไปนี้ประสบความสำเร็จสิ่งต่างๆที่ดีลูกหลานจะเป็นคนดีหมดวิบากกรรมหมดความทุกข์คิดได้มีสิ่งต่างคะเตสิคะเตสิกิงกรณาคะเตสิอาหังปิตังชนมิชนมิเป็นคาถาแคล้วคลาดพยานอันตรายใดๆทั้งสิ้นปืนผาหน้าไม้หอกของมีคมศาสตราวุธทุกชนิดหรือแม้กระทั่งอสรพิษสิ่งต่างไม่สามารถทำร้ายกายกล้ามตัวเราได้วิบากกรรมความทุกข์ความทรมานมีมาตั้งแต่ชาติปางไหนชาตินี้หรือว่าสิ่งใดๆทั้งตัวเราและลูกก็หมดวิบากกรรมหมดความทุกข์ให้มีแต่สิ่งที่ดีมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองทั้งตัวเราและตัวเขาครูบาอาจารย์ของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมครูบาอาจารย์ของตัวเราและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกจะปกปักรักษาตัวเราและลูกและครอบครัวเราทุกคนทุกคนทุกสิ่งทุกอย่างตลอดไปตลอดกาลนานเถิดสาธุสาธุสาธุนะ เนี่ยอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมมาดูให้นะฉายาหมอดูไฮโซชีวิตก็นะครับผ่านทุกอย่างมานะครับเจ๊อ้อนะที่ตลาดนะครับที่ประมงพื้นบ้านอ่างศิลานะครับร้านเจ๊อ้อนะครับใครอยากจะซื้อปูซื้ออะไรต่างๆติดต่อเจ๊อ้อได้เลยนะเบอร์โทรเบอร์อะไรครับ
0632395564 ค่ะ
นะฝากเจ๊อ้อไว้ด้วยนะจากอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะครับขอบพระคุณมากครับขอบคุณครับตรงไหมครับเจ๊อ้อ
ตรงตรงค่ะตรงมากค่ะ
นะได้ไพ่สวยแล้วหลุดพ้นเวรกรรมวิบากกรรมทุกข์ใจอะไรต่างๆ Hanged Man นะครับ Tower ซ่อมแซมปรับปรุง10เหรียญไพ่ชุดใหญ่ ทุกอย่างเริ่มต้นใหม่โอกาสคำพูดสิ่งต่างๆนะจะได้ดีค่อยๆไปนะครับถือว่า judgment แล้วคำพิพากษาแล้วนะครับสาธุสาธุนะขอบคุณมากครับ